และนี่เป็นรายชื่อ สิบเจ็ด รายชื่อของตัวแทนรัฐบาลกัมพูชา ภายใต้การนำคณะของพลเอกเตียบัน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ซึ่งพูดภาษาไทย เข้าใจภาษาไทยได้อย่างชัดเจน เพราะรับได้ว่าเป็นคนไทยอีกคนหนึ่ง และยังคงมีผู้นำระดับทางทหารระดับสูง โดยเฉพาะผู้บัญชาการเหล่าทัพ เดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ แต่ที่น่าจับตาของผู้ร่วมคณะในการเดินทางเยือนไทยในครั้งนี้ คือพลโทฮุนมาเน็ต บุตรชายคนที่สอง ในจำนวน หก คน ของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา แต่เป็นบุตรคนโตกับภริยาชื่อบุญราณี ซึ่งตอนนี้ขยับขึ้นนั่งตำแหน่ง รองผู้บัญชาการทหารบก และควบตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสากล กระทรวงกลาโหมกัมพูชา ซึ่งเคยเปิดฉากการสู้รบระหว่างทหารไทยและกัมพูชา บริเวณชายแดนเขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ส่งผลให้ครั้งนั้น ชาวบ้านภูมิสลอนและทหารไทยเสียชีวิต เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นับว่าเป็นการเยือนไทยครั้งแรก หลังการเกิดเหตุในครั้งนั้นของพลโทฮุนมาเน็ต และยังคงมีผู้ร่วมคณะอีก เช่นพลเอกเนียงพาดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เป็นตัวแปรสำคัญเมื่อครั้งเยือนไทยเมื่อปีที่แล้ว เพื่อหารือข้อตกลงร่วมกันในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา กรณีปราสาทเขาพระวิหารเมื่อปีที่แล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้บัญชาการเหล่าทัพของกัมพูชาเดินทางร่วมคณะมาในครั้งนี้ ทั้งพลเรือเอกเตียวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกเชิงซอมนาง ผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บัญชาการเหล่าทัพภาคของกัมพูชาทั้งสามกองทัพ การเดินทางเยือนไทยของตัวแทนรัฐบาลกัมพูชาในครั้งนี้ รัฐบาลกัมพูชาเองก็หวังกระชับความสัมพันธ์ ด้านทหารระหว่างไทย และกระทรวงกลาโหมของไทยและกัมพูชา ก็คาดหวังว่าจะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สร้างความสัมพันธ์ทางด้านการทหารให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ กัมพูชาและไทยเองก็คาดหวังในระดับทวิภาคีว่าจะสามารถกระชับความสัมพันธ์ทางทหารอันดีต่อกันให้แน่นแฟ้น และสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ระหว่างกัน และร่วมมือกัน แก้ไขปัญหาตามแนวชายแดน การก่อการร้าย การค้าแรงงานผิดกฎหมาย และปัญหายาเสพติด และในระดับพหุภาคี จะสามารถสร้างบรรยากาศความเป็นปึกแผ่น ประเทศสมาชิกอาเซียน และความร่วมมือในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ได้ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์และความร่วมมือทางทหารระหว่างกระทรวงกลาโหมของไทย และกระทรวงกลาโหมของราชอาณาจักรกัมพูชา นับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน หลังการสถาปนาทางการทูตเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม และมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง และการทหาร มีการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้นำรัฐบาล และผู้นำทางทหารระหว่างกัน และความสัมพันธ์เริ่มมีการพัฒนามากขึ้น ทั้งในระดับผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้นำเหล่าทัพ และหน่วยปฏิบัติตามบริเวณชายแดน การแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันของผู้นำเหล่าทัพ ตลอดจนกลไกความร่วมมือในหลายระดับ เช่น คณะกรรมการชายแดนไทยทั่วไปกัมพูชา คณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค คณะกรรมาธิการปักปันเขตแดน และคณะอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วมไทยกัมพูชา นอกจากนี้ยังคงมีการแลกเปลี่ยนที่นั่งศึกษาระหว่างกัน ซึ่งสร้างความเชื่อมั่นว่าทั้งสองประเทศจะพัฒนาความสัมพันธ์ดังกล่าวให้ก้าวหน้า และความร่วมมือทางทหารในระดับต่างๆของระหว่างไทยกัมพูชา นับเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน และยกระดับความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆให้คลี่คลายลง เช่น การเข้าร่วมฝึกของกองทัพกัมพูชา ในการฝึกกู้ภัยร่วมผสมไทยกัมพูชา ด้านการบรรเทาสาธารณภัย และการฝึก เอ อาร์ เอฟ Direct การเดินทางเยือนไทยในครั้งนี้ของคณะรัฐบาลกัมพูชาแบบคณะใหญ่จึงน่าจับตา เพราะไทยและกัมพูชาเองยังคงอยู่ระหว่างการตีความพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารตามคำสั่งของศาลโลก อริยาโพจา ข่าวจริง Springnews รายงาน